สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
คดีนี้เป็นเรื่องที่คดีที่ร้ายแรงมากผมอยากยังอยากจะให้พนักงานสอบสวนที่แปดริ้วแจ้งข้อหาเพิ่มข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเพราะเรื่องแบบนี้นะครับแม่งเป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก นอกใจผัวนี่แม่งก็เลวสุดๆแล้ว นอกใจผัวนี่เลวสุดแล้วครับนะฮะ เสร็จแล้วยัง สมมุติว่าสมมุตินะสมมุติถ้ามีข้อมูลว่าส่งมอบคีย์การ์ดให้ แล้วก็ให้ผัวใหม่มาฆ่าผัวเก่าแม่งโคตรเลวสุดๆสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะ ตอนนี้น้องพลอยยอมรับแล้วล่ะครับ นะว่าคบซ้อนมีผัวสองคนในเวลาเดียวกัน หนึ่งหญิงสองชายเธอยอมรับว่าเธอมีความสัมพันธ์ นะฉันชู้สาวกับนายกิจหรือช่างกิจที่เป็นคนฆ่าผัวเธอเองตาย นะครับ นะตอนนี้เป็นข่าวใหญ่โตทุกช่องครับ ข่าวอะไรต่างๆไม่สำคัญเท่ากับข่าวน้องพรยอมรับว่าเธอนอกใจผัวและเธอมีผัวสองคนในเวลาเดียวกัน และ นะครับและที่สำคัญก็คือว่า นะเธอยอมรับว่าเป็นต้นเหตุ ให้ผัวใหม่ ฆ่าผัวเก่าตาย นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับสังคมไทยนะครับเพราะฉะนั้นข่าวต่างๆเนี่ยไฟไหม้กระทรวงเกษตรอะไรต่างๆคนไม่สนใจแม่งนะ นะสสพรรคก้าวไกลถูกกล่าวหาว่าหนีทหารคนแม่งก็ไม่สนใจ นะครับนะอะไรต่างๆปัญหาการเมืองศรีสุวงศ์สุวรรณตกหมดครับเพราะตอนนี้ข่าวน้องพรยอมรับ ว่ามีผัวสองคน จุกรูจุกรูนะครับนะเธอยอมรับนี่เป็นข่าวใหญ่ทุกช่องครับต้องประเภทตัดสัญญาณสดกันเลยนะครับ เพราะว่าคนไทยชอบเรื่องพวกนี้พวกใต้สะดือพวกอะไรต่างๆชู้สาวนะชอบผัวเขาเอาผัวเพื่อน นะนอกใจผัวนอกใจเมียเนี่ยคนไทยชอบก็ปรากฏน้องพลอยน้องน้องพรโอ้โหกูลิ้นพันแล้วเนี่ย ลิ้นเลิ้นพันไปหมดเลยนะครับ ได้ยินข่าวน้องพรบอกยอมรับสารภาพ นอกใจผัว ก่อนหน้านี้เธอไปออกรายการโหนกระแสแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อทุกช่อง ผัวเธอตายไม่มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว เธอเป็นคนดีไม่เคยมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับใคร นะครับ นะเธอไปออกรายการโหนกระแสและหลายๆรายการเธอบอกว่าเธอไม่เคยนอกใจผัวเธอไม่เคยอะไรอะไรต่าง นะครับเธอไปออกรายการโหนกระแสและให้สัมภาษณ์ทุกช่อง นะครับ สุดท้ายวันนี้ พยานหลักฐานยืนยันชัดเจนครับกล้องวงจรปิด ชาวบ้าน แม้แต่ญาติของนายช่างกฤษก็ยืนยันว่าเธอคือนางวันทองสองใจ นะครับวันนี้เราเราสามารถเรียก น้องน้องอะไรน้องพรน้องพรนะครับได้ว่าวันทองสองใจ ได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับจุกรู นะ เธอคือคนที่นอกใจผัว นะครับ การนอกใจผัวเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก การนอกใจเมียนอกใจผัวเป็นร้ายแรงมากมันเป็นเรื่องที่ทรมานจิตใจมากถ้าใครไม่เคยโดนนอกใจเนี่ยก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ และเป็นเรื่องใกล้ตัว เพราะฉะนั้นสถานีโทรทัศน์ทุกช่องสำนักข่าวทุกช่องเพจทุกเพจต้องหันกลับมาคุยเรื่องน้องพรจุกรู จุกรูขนาดพี่เดนี่เมาแล้วนะ ซัดไวน์ก็ไปหมดขวดแล้วเนี่ยเกือบหมดขวดแล้วจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้ว นะนักข่าวบอกว่าพี่เดจัดให้หน่อย นะครับ น้องพรนี่กว่าจะยอมรับสารภาพเนี่ยโอ้โห จนจะถึงวันเผาแล้ววันเผาผัวตัวเองคือคือน้องใหม่ เพิ่งยอมรับสารภาพวันนี้ครับ เพราะอะไรจำนนต่อหลักฐาน คลิปครับต่างๆที่สถานีโทรทัศน์ต่างๆเนี่ย นะนำออก ตามสื่อต่างๆเนี่ยมันมัดแน่น ว่าเธอเนี่ย มีชู้ พยานหลักฐานต่างๆเนี่ยผ่านสื่อมวลชนเนี่ยยอมมันชัดเจนเลยว่าเธอมีชู้เธอดิ้นรนไม่ไหวเลยพ่อแม่ของเธอก็รู้ พยานหลักฐานชัดเจนเธอเป็นชู้กับนายกิจ หรือนายช่างกิจ มาเป็นเวลานานแล้วอืม นะครับ อะไรอีกแล้ววะเนี่ยอืมนะครับสัญญาณอะไรไม่ดีอีกแล้วเนี่ยมันมันมันมีปัญหาเยอะไม่เป็นไรช่างแม่งไป เธอยอมรับว่าเธอนอกใจสามีของเธอ นะครับอ่าเอาคร่าวๆแล้วกันนะ นะครับเพราะบางแพลตฟอร์มนี่ก็ อ่าพูดแรงก็ไม่ได้ มันสะดุ้งมันจะอะไรต่างๆนะฮะ วันนี้เธอยอมรับนะครับที่ผ่านมาเธอไม่เคยยอมรับความจริงเธอบอกเธอไม่เคยมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว นะครับ เธอไม่เคย มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับช่างกิจ เป็นแค่หัวหน้างานเป็นแค่แอดมิน ที่ผ่านมาไม่เคยครับ ไม่เคยเลยแต่วันนี้พยานหลักฐานมันมัดแน่น อืม นะมันมัดแน่น พอพยานหลักฐานต่างๆมันมัดแน่นปุ๊บเธอก็ต้องยอมรับสารภาพครับ แต่เธอไม่มีทางเลือกครับ นะครับนะ เธอไม่มีทางออกเดี๋ยวสักครู่นะฮะ สัญญงสัญญาณอะไรมันมีปัญหาเลยสักแป๊บเดียวนะ กูระเบื่อเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ นะอ่านะครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บแป๊บ นะอืม นะครับสักครู่นะจ้า เธอยอมรับครับวันนี้ครับนะพอเธอยอมรับปุ๊บ นะมันเกิดอะไรขึ้นนะ นะครับคนที่เป็นเพื่อนของนายใหม่เขาก็ไม่พอใจ นะไม่พอใจครูจะมาตบเธอวันนี้ครับถ้าใครติดตามข่าวก็จะเห็นนะ นะครับแต่ก็ยังดีนะครับ ก่อนจะเผาผัวเธอเธอยังกล้ายอมรับความจริงก็ยังดีครับ ดีกว่าเผาไปแล้วเธอยังไม่ยอมรับ นะวันนี้เธอก็ยอมรับแล้ว นะก็ดีนะที่กล้ายอมรับความจริง นะครับ นะก็ดีใจนะที่เธอจะกล้ายอมรับความจริง ในวันนี้ นะครับอืมนะ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ อืมนะครับ พอดีมีปัญหาเรื่องสัญญาณอะไรนิดหน่อยนะฮะ นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสักครู่นะ อ่าแป๊บเดียวนะครับ นะมันมีปัญหาเยอะอืม อืม นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ อืมอ่ะเอาใหม่ นะ อ่านะครับมันมีปัญหาเรื่องสัญญาณนิดนึงเอาละครับได้แล้ว เดี๋ยวคงได้นะครับแป๊บเดียวนะครับ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ อืม วันนี้เธอยอมรับแล้วว่าเธอ นะ เธอคบซ้อน นะครับ เธอยอมรับเรียบร้อยแล้ว นะครับ ดีแล้วครับที่เธอยอมรับครับ ปัญหาต่อไปครับหลังจากเธอยอมรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเธอโกหกมาตลอด รวมถึงเรื่องคีย์การ์ด เรื่องคีย์การ์ดนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ เธอบอกว่าเธอไม่ได้ให้คีย์การ์ดกับช่างกิจซึ่งเป็นคนร้ายหรือผัวใหม่เธอที่ นะครับ นะที่ไปฆ่าช่างกิจจนถึงแก่ความตาย นะนะครับตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วปัญหาคือว่า เธอเป็นคนให้คีย์การ์ด นะครับหรือเปล่า นะฮะเพราะถ้าเกิดเธอเป็นคนให้คีย์การ์ด กับคนร้าย นะสมมุตินะเธอเป็นคนให้คีย์การ์ดกับคนร้ายเธอก็อาจจะมีความผิดฐาน ร่วมกันฆ่าผู้อื่น หรืออาจจะโดนข้อหาร่วมกัน นะหรืออาจจะโดนข้อหาสนับสนุน ช่างกิจในการฆ่าผัวเธอเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไป เพราะว่าตอนนี้เธอที่ผ่านมาเธอโกหกมาตลอดโกหกแม่งทุกเรื่องเลย นะแต่มาถึงตอนนี้เธอยอมรับแล้ว นะครับเธอยอมรับแล้วนะครับ ว่าเธอมีชู้ นอกใจผัวและไปได้เสียอะไรกับนายช่างกิจเพราะฉะนั้น ปัญหาตามมาคือเรื่องคีย์การ์ด เรื่องคีย์การ์ดเนี่ย ตกลงว่ามันหายนะครับตกลงว่ามันหายหรือว่าเธอให้กับ ช่างกิจไปทีนี้ถ้าเกิดเธอให้คีย์การ์ดกับช่างกิจไป แล้วช่างกิจก็เอาคีย์การ์ดนั้นน่ะมาเข้าหมู่บ้านหลังจากนั้นก็ตามสะกดรอย แล้วก็ฆ่าน้องใหม่ผัวเธอตาย ถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าพยานหลักฐานเป็นแบบนี้นะเธอต้องติดคุกครับข้อหา สนับสนุน ให้นายกิจฆ่าน้องใหม่ตายเธอต้องรับโทษสองในสาม นะครับต้องรับโทษสองในสามนะฮะ นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเธอต้องรับโทษสองในสามของการประหารชีวิตคือเธอต้องถูกติดคุกตลอดชีวิต ดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จังหวัดฉะเชิงเทราแปดริ้วบ้านเดียวกับผม ผู้การแปดริ้ว ต้องไปหาพยานหลักฐานมาว่ามีพยานหลักฐานอะไรบ้างที่ผูกมัดว่า น้องพรหรือตอนนี้ก็เรียกว่านางวันทองสองใจเนี่ย เธอได้มีส่วนในการส่งมอบคีย์การ์ดให้กับคนร้ายคือผัวใหม่หรือผัวซ้อน นะครับ เพื่อให้เข้ามาในหมู่บ้านและสะกดรอย สะกดรอยน้องใหม่คือผัวผัวอีกคนหนึ่ง หลังจากนั้นก็ขับรถตามไปแล้วก็ เอาไปยิงทิ้ง เหมือนหมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งข้างถนน นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของผู้การแปดริ้วนะครับคนแปดริ้วด้วยกันผมก็เป็นคนแปดริ้วก็ต้องไปค้นหาความจริงว่า น้องพรเป็นคนให้คีย์การ์ดหมู่บ้านหรือไม่ เพราะว่า ถ้าไม่ให้คีย์การ์ดก็เข้าหมู่บ้านไม่ได้ ถ้าเข้าหมู่บ้านไม่ได้ก็ไม่รู้ความเคลื่อนไหวของน้องใหม่ ถ้าไม่รู้ความเคลื่อนไหวของน้องใหม่ก็ไม่สามารถสะกดรอยได้ผมเองก็เป็นนักสืบผมเลยรู้เรื่องพวกนี้ดี เพราะฉะนั้น เมื่อไม่มีคีย์การ์ดก็ไม่สามารถเจอตัวน้องใหม่ไม่สามารถ ทราบได้จะออกจากบ้านกี่โมงขับรถอะไรยังไงการมีคีย์การ์ดก็ทำให้สามารถสะกดรอยได้แล้วก็ฆ่าได้ เพราะฉะนั้นความตายมันเป็นผลส่วนหนึ่ง มาจากการให้คีย์การ์ด ดังนั้นผู้การแปดริ้ว นะ บ้านเดียวกับผมนี่แหละก็ต้องมีหน้าที่ไปค้นหาพยานหลักฐานว่า มีการส่งมอบคีย์การ์ดจากน้องพรให้คนร้ายหรือไม่ถ้ามีการส่งมอบคีย์การ์ด ให้กับน้องพรก็น้องพรก็ต้องรับโทษสองในสามสนับสนุนให้คนร้ายฆ่าผัวตัวเองเพื่อจะได้ไปอยู่ด้วยกัน ไปเสพสมไปเสพสุขกันให้อย่างสบายกันจุกรู นะครับ คดีนี้เป็นเรื่องที่คดีที่ร้ายแรงมากผมอยากยังอยากจะให้พนักงานสอบสวนที่แปดริ้วแจ้งข้อหาเพิ่มข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน เพราะเรื่องแบบนี้นะครับแม่งเป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก นอกใจผัวนี่แม่งก็เลวสุดๆแล้ว นอกใจผัวที่เลวสุดแล้วครับ นะฮะ เสร็จแล้วยัง สมมุติว่าสมมุตินะสมมุติ ถ้ามีข้อมูลว่าส่งมอบคีย์การ์ดให้ แล้วก็ให้ผัวใหม่มาฆ่าผัวเก่าแม่งโคตรเลวสุดๆอ่ะสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะ เลวจริงๆอ่ะ นะผู้การแปดริ้วต้องไปทำงานหน่อย นะผู้การครับต้องไปทำงานนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ นะ มันเลวอ่ะนะครับ นอกใจผัวเสร็จไม่พอแม่งก็เลวร้ายแล้วอ้าวสมมุติว่าไปส่งมอบคีย์การ์ดนะสมมุตินะโอ้โหถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนนะต้องโดนแจ้งข้อหาครับผมเชื่อว่าผู้การแปดริ้วฉลาด นะเคยทำคดีอะไรต่างๆสำคัญมาเยอะ นะน่าจะ ทำความจริงให้ปรากฏตอนนี้ไม่มีข่าวหาอะไรสนใจน่าสนใจเท่ากับข่าวน้องพรทุกช่องเปิดไปมีแต่เรื่องน้องพร นะฝากผู้การแปดริ้วด้วยในฐานะที่ผมเป็นคนแปดริ้วนะครับ ลองไปดูซิมีพยานหลักฐานอะไรที่เชื่อมโยงได้ไหมว่าน้องพรเนี่ยเป็นคนให้คีย์การ์ดให้กับคนร้ายคนร้ายเข้าหมู่บ้านแล้วมาสะกดรอย แล้วก็ขับตามไปหลังจากนั้นก็ขับรถปาดหน้าจนมอเตอร์ไซค์ล้มหลังจากนั้นก็ให้ลูกน้องอุ้มขึ้นรถ แล้วพาไปเคลียร์เคลียร์ไม่สำเร็จยิงแม่งตายซะ นะครับหลังจากยิงตายเสร็จเอาศพไปทิ้งพอศพไปทิ้งเรียบร้อย นะชายชู้คนนี้ก็พาน้องพรไปนอนที่บ้าน นะครับจนพ่อแม่ของน้องพรเห็นเหตุการณ์พยานหลักฐานแม่งชัดเจนหมดเจือสมกันไปหมด พี่น้องครับ เรื่องนี้แม่งเลวบัดซบ คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยถือว่าเลวมากนะคนนอกใจผัวนี่ก็เลวมาก แม่งไม่รู้จะพูดยังไง อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน นะครับนอกใจเสร็จหลังจากนั้นก็ทำไมฮะ นะ อ่าคีย์การ์ด ก็ไปอยู่กับคนร้ายคือผัวใหม่คือชายชู้หลังจากนั้นชายชู้ก็เอาคีย์การ์ดเข้าหมู่บ้านพอเข้าหมู่บ้านเสร็จก็สะกดรอยสะกดรอยเสร็จแล้วก็ขับรถปาดหน้าแล้วก็อุ้มไปแล้วก็ฆ่าทิ้งฟังแล้วแม่งโคตรเศร้าเลย นะครับเศร้ามาก เราดูดูเรื่องแม่งเหมือนเรื่องไร้สาระแต่จริงๆแม่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะ คนที่ทรยศเราเนี่ย ถ้ามันเป็นเพื่อนฝูงทรยศเรามันก็ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นผัวเป็นเมียเนี่ยทรยศเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับนะเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก นะเพราะอะไรมันเป็นการทรยศต่อความไว้วางใจซึ่งคนในครอบครัวมีต่อกันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรง นะนอกใจเสร็จไม่พอ นะ ไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของผัว ผัวเก่าหรือเปล่าจึงนี้ก็จะเรียกผัวเก่าไว้แต่ผัวปัจจุบันนะกับผัวที่ผัวเสริมขึ้นมานะครับเรื่องนี้นี่แม่ง โอ้โห หนักเลยนะเป็นเรื่องที่สะท้อนสังคมมากว่าสังคมไทยนี่แม่งทำไมแม่งจะอะไรจะบัดซบขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ยังโชคดีนะต้องขอบคุณน้องพรนะครับที่กล้าพูดความจริงวันนี้ยอมรับสารภาพก่อนที่เขาจะเผาศพ อย่างน้อยๆน้องใหม่แม่งจะได้รู้ว่าเออเมียมันยอมรับนะ ว่าแม่งมีชู้ มันก็ยังดีนะดีกว่าไม่ยอมรับหาเลยเลยวันนี้ก็ยังดีนะที่ก็ต้องขอบคุณนะถึงแม้จะจำนนต่อหลักฐานก็ยังกล้ายังยอมรับความจริง แต่ผมว่าน้องพรก็ต้องยอมน้องพรเนี่ย นะต้องยอมรับเวรรับกรรมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เวรกรรมที่เธอจะต้องยอมรับเนี่ยมันหนักหนาอยู่แล้ว นะ นะครับและรายงานข่าวบอกว่าน้องพรเนี่ยคบค้าสมาคมกับผู้ชายหลายคน นะนอกใจ น้องใหม่เนี่ยเป็นเวลาถึง สามสี่ ครั้งนะจริงเท็จยังไงผมก็ไม่รู้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือประเด็นเดียวครับ ฝากผู้การแปดริ้วนะครับตำรวจฮะลองไปดูซิ มันพอจะมีหลักฐานไหมว่าน้องพรเป็นคนให้คีย์การ์ดให้กับคนร้ายมาสะกดรอยแล้วฆ่า นะครับตอนนี้ก็น้องพรเนี่ยเรียกได้ว่าวันทองสองใจได้เต็มปากเต็มคำ นะครับนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่พี่เดก็ต้องตื่นมา ทั้งๆที่เมาวายแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาชุกรูกับพี่น้อง ก็ก็อยากให้พี่น้องนะครับว่ามีครอบครัวก็รักกันเยอะๆ การนอกใจกันนี่ก็แย่แล้วไอ้นี่ถึงขนาดเป็นมีไปมีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ จุกรู